สวัสดีครับทุกคน นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยว ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพูดถึงการแปลงเลขฐาน 6 นะครับให้กลายเป็นเลขฐาน 10 นะครับ พวกเรายังจำวิธีในการแปลงได้อยู่ใช่ไหมครับ ในการแปลงเลขฐาน 2 เป็นฐาน 10 แปลงเลขฐาน เท่าไหร่ละ8 เป็นฐาน 10 นะครับ หลักการทำงานมันจะเหมือนกันครับ ก็คือหาค่าประจำหลักให้ได้ก่อนนะครับ เอาค่าประจำหลักเนี่ยมายกกำลัง ยกกำลังได้เท่าไหร่ก็เอาไปทำการบวก ทำการคูณกับ เลขฐานที่เราต้องการจะหานะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วที่เหลือก็เอามาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นเลขฐาน 10 นะครับ และทีนี้ด้วยความที่มันเป็นเลขฐาน 16 เนี่ยนะครับ ด้วยตัวของเลขฐาน 16 เองนะฮะ มันจะประกอบไปด้วย 0 ถึง 9 นะครับ แล้วก็ A ถึง F นะครับ จะประกอบไปด้วย 0 ถึง 9 A ถึง F นะครับ มันก็จะเป็น 0 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ พอ 9 ปุ๊บมันไม่ 10 นะครับ มันจะไม่ 10 ละ มันจะกลายเป็น A B C D E F นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้แทน นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของเลขฐาน 16 นะครับ อันนี้คือเลขฐาน 16 เราก็จะเห็นว่าตัวเลขฐาน 16 เนี่ยนะครับ มันจะมีแค่นี้นะครับ0ถึง9แล้วก็ A ถึง F นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเขียนเนี่ย นะครับ เวลาที่เราเขียนเนี่ย ก็ ตัวเลขจะต้องไม่เกินนี้ นะครับ ตัวเลขจะต้องไม่เกินนี้ ก็คือ มันมีได้แค่ F นะครับ จะใส่ G ใส่ H ใส่ S ใส่ Z ใส่อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ มันมีได้แค่นี้ เวลาเขียนก็เหมือนเดิมครับ เลขฐานนะครับ เลขฐานก็จะมีตัวห้อยเป็นติ่งออกมานิดนึง นะครับ ตัวห้อยเป็นติ่งออกมานิดนึง เป็นเพื่อใช้ในการระบุ นะครับ เพื่อใช้ในการระบุว่า เลขฐาน นะครับ อันนี้เป็นเลขฐานเท่าไหร่ นะครับ อย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าผมอาจจะเขียนเป็น A 1 2 3 4 5 นะครับ เราก็ต้องระบุด้วยว่ามันเป็นเลขฐาน 16 โดยการเอาติ่งไปห้อย นะครับ เป็นตัวห้อย เราเรียกว่าตัวยกตัวห้อยแล้วเนาะ ตัวห้อยออกมาแบบนี้ นะครับ อันเนี้ยก็จะบอกว่า อ๋อ A 1 2 3 4 5 เนี่ยเป็นเลขฐาน 16 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เราไม่สามารถจะเป็น อย่างนี้ได้นะครับ อาจจะเป็น S อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะมันมาได้สูงสุดแค่ F เท่านั้น นะครับ มันมาได้สูงสุดแค่ F เท่านั้น ไม่สามารถใส่ตัวเลขอื่นที่มากไปกว่านี้ได้ นะครับ ไม่สามารถใส่ตัวอักษรอื่นที่มากไปกว่านี้ได้นะครับ อาจารย์ก็เริ่มเบลอละนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ เมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างแรกนะครับ บอกว่าจงแปลง นะครับเลขฐาน16นะครับจงแปลงเลขฐาน16ที่ชื่อว่า d 7 6 f นะครับฐาน16นะครับ d 7 6 f ฐาน16ผมทำตัวมันห้อยลงมานิดนึง นะครับ บอกว่าให้เป็นฐาน10อันนี้คือโจทย์นะครับ บอกว่าให้แปลงเลขฐาน16เนี่ยให้เป็นฐาน10นะครับ วิธีทำนะครับวิธีทำก็เหมือนกับการแปลงเลขฐาน ในส่วนของ ฐาน2กับฐาน8นะครับคือเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเลขเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่หลัก นะครับแล้วก็ยกกำลังด้วยฐานของเลขหลักนั้นๆนะครับ อย่างอันนี้นะครับ d76f เนี่ยนะครับ d76f ก็จะมีทั้งหมด4หลัก ใช่ไหมครับเราก็เตรียมไว้เลย4หลัก นะครับ เราก็บอกว่า ค่าประจำหลัก นะครับค่าประจำหลักก็คือเอาตัวเลขมายกกำลังนั่นแหละครับมันมีทั้งหมด4หลักถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจาก16นะครับ ยกกำลัง3ก่อน เพราะมันมี4หลักไงครับ ทุกหลักมันจะเริ่มจาก0ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจาก16ยกกำลัง3ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย16ยกกำลัง2นะครับแล้วก็16ยกกำลัง2นะครับ16ยกกำลัง1นะครับ แล้วก็16ยกกำลัง0เราก็จะได้ทั้งหมด4หลัก นะครับเราก็ได้ทั้งหมด4หลัก นะครับ4หลักในดูจากตรงไหนดูจาก <coughs> โจทย์นะครับโจทย์มี4หลักเราก็ใส่4หลักเข้าไป นะครับเสร็จแล้วนะครับพอเราได้ ค่าประจำหลักเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการหาค่านะครับ ค่าของ นะครับเลขฐาน10นะครับเราก็มาดูว่าค่าของเลขฐาน10เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับค่าของเลขฐาน10เนี่ยคำนวณจาก เลขยกกำลังนั่นแหละครับ นะครับ16ยกกำลัง3นะครับเราก็ได้4096นะครับเอา16ยกกำลัง2 256นะครับ16ยกกำลัง1นะครับอะไรยกกำลัง1ก็คือจะได้ตัวมันเองนะครับ อะไรยกกำลัง0ก็จะได้1นะครับ เราก็จะได้ค่าประจำหลักของมันออกมาแล้วนะครับแล้วก็ได้เลขค่าของ เลขฐาน10ออกมาด้วย นะครับตอนนี้เราก็จะได้2บรรทัดออกมาแล้วนะครับ พอเรารู้แล้วว่ามันมีทั้งหมด4หลักนะครับเราหาค่าประจำหลักออกมาแล้วค่าของฐาน10ของแต่ละหลักเนี่ยออกมาได้ละ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอา ตัวเลขฐานที่เราต้องการมาแปลงค่ามาใส่นะครับ ตัวเลขฐาน16นะครับที่ต้องการแปลงค่า นะครับตัวเลขฐาน16ที่เราต้องการจะแปลงค่า ในที่นี้นะครับตัวเลขฐาน16ที่เราต้องการจะแปลงค่าก็คือ d 7 6 f ใช่ไหมครับเราต้องการจะแปลงค่า d 7 6 f ฐาน16เนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นเลขฐาน10เราก็เอาตัวเลขที่เราต้องการจะแปลงค่านะมาใส่แล้วก็ใส่ d ใส่7ใส่6ใส่ f นะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าในกรณีที่มันเป็นเลขฐาน16เนี่ยนะครับเวลาที่เราเอาตัว อักษรมาใส่เนี่ยมันจะคำนวณไม่ได้ นะครับมันจะคำนวณไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการแปลงนะครับในกรณีที่มันเป็นตัว ABC นะครับเราก็ต้องทำการแปลง นะครับแปลงค่าตัวนี้กลับให้กลายเป็นตัวเลขทางคณิตศาสตร์ นะครับ ก็ตัว d นะครับตัว d ตัว d นะครับตัว d เมื่อทำการแปลงแล้วนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ13นะครับเราก็ดูซิ9ใช่ไหมครับ10 11 12 13 d ก็เลยมีค่าเป็น13นะครับ7ก็ยกลงมาได้เลยนะครับเพราะว่าใช้ได้อยู่แล้ว6ก็ใช้ได้อยู่แล้วทีนี้ f เนี่ยนะครับ f เนี่ยมันไม่สามารถคำนวณได้ดังนั้นเราก็ต้องทำการแปลงให้เป็นตัวเลขเหมือนกันครับ อันนี้ก็10 11 12 13 14 15ดังนั้น f จะมีค่าเป็น15นะครับในกรณีที่เป็นฐาน16นะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นตัวอักษรอยู่นะครับมันจะไม่สามารถคำนวณได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการแปลงนะครับแปลงให้เป็นข้อความที่สามารถคำนวณได้เสียก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันสะดวกขึ้นนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ จะเหมือนกับ ที่เราเคยทำนั่นแหละครับเราก็บอกว่านำค่าประจำหลักคูณกับตัวเลขที่ต้องการนะครับ เราบอกว่านำค่า นะครับ นำค่าประจำหลัก นะครับคูณกับตัวเลข นะครับที่ต้องการ นะครับทีนี้เราจะเอาตัวไหนคูณกับตัวไหนล่ะเราก็จะเอาชุดนี้ นะครับคูณกับตัวเลขชุดนี้ นะครับเราก็จะตัวเลข2ชุดนี้คูณกัน นะครับ1คูณ15ได้15นะครับ16คูณ6ได้96นะครับ256คูณ7ได้นะครับก็1792นะครับ4096คูณด้วย13จะได้ทั้งหมด53248นะครับ ก็พอดีกดเครื่องคิดเลขไว้รอแล้วนะครับจริงเอาสูตรคำนวณก็ได้มันเสียเวลานะครับ เราก็จะได้ค่าของตัวเลขที่เราต้องการออกมานะครับซึ่งมันเป็นผลจากการนำเลขประจำหลักนะครับไปคูณกับตัวเลขที่เราต้องการ นะครับเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็บอกว่านำผลรวมทั้งหมดมารวมกันนะครับ นำผลรวม ทั้งหมด นะครับมารวมกัน นำผลรวมทั้งหมดมารวมกันก็คืออะไรเราก็เอาตัวเลขนี้ครับ ทั้ง4ช่องเนี่ยเอามาบวกกัน นะครับมาบวกกันจะได้55151นะครับมันก็จะได้55151อันนี้คือผมกดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับถึงเวลาที่เราไป test เราก็ลองกดเครื่องคิดเลขตามนะครับหรือว่าใครใช้ Excel test มันก็จะมีสูตรคำนวณของมันอยู่ นะครับแต่พอดีว่า ผมกดตัวเลขมาแล้วนะครับ จะเห็นว่า55151เนี่ยนะครับมันก็คือคำตอบของเรานั่นเองนะครับดังนั้นเราก็มาสรุปผลนะครับ ดังนั้น นะครับ D 7 6 F ฐาน16จึงมีค่าเท่ากับ55151ฐาน10นะครับ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือบอกว่าดังนั้นนะครับ D 7 6 F ฐาน16นะครับจึงมีค่าเท่ากับ55151ฐาน10นะครับถ้าในกรณีเป็นฐาน10ไม่ต้องใส่ตัวห้อยนะครับไม่ต้องใส่ตัวห้อยเราก็สามารถจะ เขียนออกมาได้เลย อันนี้จะเป็นแบบที่1นะครับเป็นแบบที่1คือตีออกมาเป็นตารางแล้วก็ เขียนแยกนะครับเขาเรียกว่าการเขียนแยกนะครับการเขียนแบบแยกหลัก สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีทำแบบที่2นะครับวิธีทำแบบที่2ก็ จะเหมือนกับที่ผ่านมานั่นแหละครับ วิธีทำแบบที่2นะครับ วิธีทำแบบที่2เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการคิดในเชิงสมการ นะครับเราจะคิดแบบสมการ ว่า เลขฐาน16ตัวห้อยนะครับ ไว้ตรงนี้ดีกว่า นะครับถามว่ามันมีค่าเท่ากับนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นไอ้ตัวนี้นะครับ เราก็เอา นะครับตัวเลขมาคำนวณเหมือนเดิม นะครับเราก็จะบอกว่า d คูณด้วย16นะครับ ยกกำลัง3บวกด้วย d คูณด้วย ไม่ใช่ d 7คูณด้วย16ยกกำลัง2นะครับแล้วก็บวกด้วย นะครับ บวกด้วย6คูณด้วย16ยกกำลัง1ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย f คูณด้วย16นะครับยกกำลัง0ก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับ นะฮะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมทำเลขยกกำลังนิดนึงนะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ใช่ไหมครับ บางที Excel มันก็พยายามจะฉลาดเกินเรานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ทีนี้ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้เราจะพบว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นตอนนี้นะครับเราจะไม่สามารถคำนวณได้ถูกไหมครับ มันจะไม่สามารถคำนวณได้เพราะว่ามันจะมีติดตัวอักษรออกมาด้วยบางตัวนะครับ เราก็บอกว่าถ้าในกรณีที่มันติดตัวอักษรออกมาด้วยแบบนี้นะครับให้เราทำการแปลงตัวอักษรนะครับให้กลับไปเป็นตัวเลขเหมือนเดิมนะครับซึ่งอันนี้ก่อนหน้านี้เราก็แปลงไว้ละนะครับเราก็รู้ละ ก็จะเป็นแบบนี้ จะทำออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ จะเห็นว่ามันก็จะคล้ายๆกับแบบเดิมของเรานั่นแหละนะครับก็คือเปลี่ยน d ให้เป็น13นะครับเปลี่ยน f ให้เป็น15นะครับทีนี้ <coughs> มันก็จะได้นะครับมันก็จะได้ตัวเลขในแต่ละตัวแล้วก็เอาตัวเลขมารวมกันก็จะเป็น5 3 2 4 8บวกกับ1 7 9 2บวกกับ96บวกกับ15นะครับมันก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะครับ ส่วนผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์มันก็จะได้55151เหมือนกัน นะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขตามก็ได้นะครับอันนี้คือผมกดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับผลลัพธ์มันออกมาได้เท่ากัน นะครับทั้ง2วิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีทำแบบแยกนะครับหรือว่า วิธีทำแบบเป็นสมการทางคณิตศาสตร์นะครับผลลัพธ์มันจะออกมาเนี่ยมันก็จะได้เหมือนกัน นะครับจะเห็นว่าถ้าอันนี้มันเป็นก็จะเป็นลักษณะของ แยกเป็นตารางออกมาให้เราดูง่ายๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเราทำจนชำนาญแล้วเนี่ยแบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกัน นะครับ เอาเลขแต่ละหลักนะครับเอาเลขตัวแต่ละหลักที่เราต้องการจะค้นหาเนี่ย ไปคูณกับเลขยกกำลังประจำหลักที่เป็นแปลงเป็นฐาน10นะครับได้เท่าไหร่ก็เอามาบวกกันนะครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็นั่นแหละคือคำตอบ อันนี้คือแบบแรก ไอ้นี่คือโจทย์ข้อแรกนะครับ จะเห็นว่ามันคล้ายๆกันกับฐาน2กับฐาน8ใช่ไหมเหมือนกันเปียบเลย ดังนั้นถ้าหากว่ามันมีแบบ ใส่ทศนิยมเข้าไปพวกเราสามารถทำได้เนาะ นะครับถ้าทศนิยมใส่เข้าไปสมมุติว่ามันมี ต่อท้ายด้วย นะครับทศนิยมก็อาจจะเป็น1 2 3 4 5นะครับจุด12อย่างเงี้ยครับ เราก็ ใส่ยกกำลังที่ติดลบไป นะครับ อันนี้พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับพอจะได้อยู่เนาะ ทำตัวอย่างให้ดูไหม เดี๋ยวผมลองตัวอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ลองสักหนึ่งตัวอย่างนะโจทย์ของมันก็คือสมมุติว่าเป็น A4 B จุด 4C แล้วกันนะครับเลขฐาน16นะครับเลขฐาน16นะครับเราผมจะแปลงตัวเลขตัวนี้ให้กลายเป็นเลขฐาน10นะครับ แล้วก็ดูนะครับมันจะมีทั้งหมดกี่หลักข้างหน้า3หลักข้างหลัง2หลักใช่ไหมครับ ข้างหน้า3หลักเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปมาเลยนะ ข้างหน้ามันมีอยู่3หลัก ข้างหน้าอยู่3หลักละ นะครับ แล้วก็ข้างหลังอีก2หลัก ถูกไหมครับข้างหลังอีก2หลัก2หลักนี่คืออะไรล่ะเราก็บอกมันก็คือ16ยกกำลังลบ1นะครับกับ16ยกกำลังลบ2นะครับ เหมือนก่อนหน้านี้เลยเหมือนกันเปียบ อีกแล้ว นะครับ16นะครับกำลังลบ2นะครับแล้วก็16กำลัง ลบ1นะครับ อันนี้ก็เท่ากับ16 นะครับอันนี้ก็จะเป็น ค่าประจำหลักใช่ไหมครับ เราไปก๊อปมาจากข้างบนก็ได้นะครับค่าประจำหลักกับค่าของเลขฐาน10นะครับอันต่อไปเราก็บอกว่าให้นำ ตัวเลขฐานที่ต้องการจะแปลงค่านะครับตัวเลขฐานที่เราต้องการจะแปลงค่ามีอะไรบ้างล่ะ ก็จะมี A ใช่ไหมครับมี A มี C มี B นะครับมี C แล้วก็มี C นะครับ ค่าที่เราต้องการจะแปลงค่า ทีนี้ผมอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยค่าตัวเลขพวกนี้นะครับถ้ามันเป็นตัวอักษรนะครับถ้ามันเป็นตัวอักษรเนี่ยเราต้องทำการแปลงให้กลับให้เป็นตัวเลขปกติก่อนนะครับเราบอกว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a มีค่าเท่ากับ10นะครับดูจากตรงนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ สุดท้ายคือ9 a เท่ากับ10 b เท่ากับ11 c เท่ากับ12นะครับ b เท่ากับ11 c เท่ากับ12นะครับอันนี้ก็ใส่ 4เข้าไป นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นตัวเลขที่เราต้องการละ นะครับจากนั้นก็บอกว่า นำค่านะครับประจำหลักคูณกับตัวเลขที่ต้องการนะครับ ผมก๊อปมานะผมขี้เกียจพิมพ์ นะครับ มันไม่มา นำค่าประจำหลักนะครับมาคูณกับตัวเลขที่ต้องการผมก็ อันนี้เลยขอใช้สูตร Excel เลยนะครับ เพราะเราคุยแบบนี้หลายรอบแล้วน่าจะคล่องแล้วล่ะ นะครับปึ๊บ เราก็จะได้ตัวเลขขึ้นมา1ชุด นะครับเป็นค่าที่เกิดจากผลคูณนะครับเป็นค่าที่เกิดจาก ผลคูณของตัวเลขนะครับค่าประจำหลักกับตัวเลขที่เราต้องการตัวเลขที่เราต้องการคือ a 4 b 4 4นะครับ แต่พอเรามาแปลงแล้วมันจะได้10 4 11 4 12นะครับทีนี้ก็บอกว่าขั้นตอนต่อไปก็คือนำผลลัพธ์ที่ได้มารวมกันนะครับนำผลลัพธ์ที่ได้มารวมกันก็คืออ่ะผมซ้ำเลยนะ ขออนุญาตใช้สูตร Excel เลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 2635.30 นะครับ 2635.30 หรือว่าจุด3เฉยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สรุปนะครับเราก็จะสรุปว่า ดังนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ A A 4 B นะครับจุด 4 C ฐาน 16 จะเท่ากับ 2635.30 นะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับก็ไม่ได้ยากนะครับ มันไม่ได้ยาก หลักการเนี่ยมันจะเหมือนกับ ทุกๆครั้งนะครับ ที่เราแปลงเลขฐานใด ๆ ก็ตามให้มันเป็นเลขฐาน 16 นะครับ หลักการทำงานก็จะเหมือนกันนะครับ คือเราต้องหาค่าประจำหลักให้ได้ก่อนนะครับ หาค่าประจำหลักให้ได้ แล้วก็เอาค่าที่ได้เนี่ยมาคำนวณหาเป็นเลขฐาน 10 นะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวเลขที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ไปคูณกับค่าของเลขฐาน 10 หรือค่าของเลขประจำหลัก นะครับ เสร็จแล้วได้เท่าไหร่มาเราก็เอาทั้งหมดมาบวกกัน ซึ่งจะเขียนออกมาได้ 2 แบบนะครับจะทำเป็นตารางแบบนี้ก็ได้นะครับทำตาราง ตั้งโจทย์แบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะเขียนออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับ ผลลัพธ์มันออกมาได้เท่ากัน นะครับ แล้วแต่คนถนัด บางคนก็บอกว่าเขียนแบบนี้มันเร็วกว่าเนาะเขียนแบบนี้มันก็เร็วกว่า เร็วกว่าจริงแหละนะครับ ถ้าเขียนไปเรื่อยๆ จนเกิดความชำนาญในระดับหนึ่งแล้วตัวนี้ก็ถือว่ามันค่อนข้างจะเร็วนะครับ แต่ถ้าหากว่าอยากแยกแบบชัวร์ๆก็ลองเขียนออกมาแบบนี้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแปลงเลขฐานนะครับ จากฐาน 16 นะครับ จากเลขฐาน 16 เป็นเลขฐาน 10 เดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เราก็จะพูดถึงการแปลงเลขฐานนะครับ การแปลงเลขฐาน ในส่วนของฐาน อื่นๆ ให้กลายเป็นฐาน 2 บ้างนะครับก่อนหน้านี้เราทำการแปลงเลขฐาน 2 เป็นฐาน 10 นะครับ 8 เป็น 10 แล้วก็ 16 เป็น 10 แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะแปลงเลขฐาน 2 เป็น เราจะทำการแปลงเลขฐาน 10 เป็นฐาน 2 นะครับ 8 เป็น 2 แล้วก็ 16 เป็น 2 บ้าง นะครับ โอเค อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับ